ชยาสนากตาโพธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสัพพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตานหังกราทโยโพธาอาทเวสตินายกาสาเพปเตทิตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราเสเสปเตติโตไมหังโพธ ธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปเตติโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหะทะเยเมอนุโรโทสาเรโพโทจะทาคิเนกอนทัญโยเปติภาคาสมิงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทรามุโรกาสปจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสารเตเตทิภาคาสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิเสนโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปงคะโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจตวาตะโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปนโนอังคุลิมาโรจะอุปาเลนันทเสวเลเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติรกามมาเสสาเสติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตเสติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีรเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตโสตกังทัชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปเรตัญจะอาตานาติยโสตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตาสา ตาปาการลังกตาวาตเปตาติสัญชาตาภาหิราชตปาทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสเกเจนะสัทธาสัมโพธปัญชเรชินปัญชรมาชังหิวิหารันตังมหิตะเลสัทธาปาเลนตุมังสามเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะจิตุปาทโวธรรมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธามานุภาวะปาลิโตจารามิชินปัญชเรติ ชยาสนากตาโพธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสัพพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพธา ทเวสตินายกาสา